ขอน้ำแข็งยายแมวจักหน่อยกันนะ ยายแมว ขอน้ำแข็งหน่อยจ้า
ขอจังไดของซื้อของขายได้นี่
มันกระเทินแม่แม่ว่าสิเอาไปทุบๆๆใส่ของหวานกินคือสิแซ่บไหมจ้า
จัก10 บาทซะไปลูกไป
คันที่ซื้อมันย่านมันเหลือนะแม่ เนาะให้ลูกขอแน่จักหน่อยนะแม่เนาะ
โอ้ยเนาะฮือ
นะแม่
เอาซะนะ เอา โอ้ยได้ก็ได้ เอาจักหน่อยมาตี
จ้า
หน่อยนะ
จ้า
หน่อยปะ เฮ้ย หน่อยหนึ่ง เอาไป
ขอบคุณค่ะ
จ้า
เอานี่ เอาไว้ดูแลสุขภาพข่อยซื้อมาฝากเจ้า น้ำสาหร่ายแดงทิปเปิลดี และที่สำคัญลูกพี่ อันนี้ วีวันเฮิบวีวันเฮิบดึงดังปึงปังสำหรับเจ้า
วีวันเฮิบ
เออ
สองกองเลยนะ
เออ
โอ้ย
จำปี
ยัง
มาแต่สาย
มาแต่ไปเก็บผักบุ้งอยู่สวน
กำลังคืดอยากพัดผักบุ้งไฟแดง ไม่เอ่ยขอซา
ขอ
แมน
เฮ้ยบ่คือเหลือกำเดียวเนาะ แบ่งกันเนาะสะเนา
บ่เอาเบิดนั่นละ
เอาเบิดเนี่ย
ถูกต้อง
เออเอาซะบ่เป็นหยังดอก อยู่สวนข่อยหลายหลายเก็บกินน้ำกับบ่ทัน
ขอบใจจ้าจำปี
บ่เป็นหยังดอกจ้าคนบ้านเดียวกันแบ่งปันกันกิน
จะเป็นน้ำใจงามคักเนาะ
งามขึ้นหน้าตานี่ละจ้า ไปก่อน
จ้า
โอ้ยแต่อย่ากลัวเนาะพยาบาลบ้านเจ้า เนี่ย ไปใช้อีกแล้วบัดนี้จำปี
โอ้ผักสลัดน้ำคืองามแต่ว่า
พี่โอมเฮ็ดหยัง
โอ้ย เอ้ยเห็นผักสลัดน้ำเจ้างามเอ้ยแล้วว่าสิมาขอ
ขอ
แมน ได้อีหยังมานั่น
บักทั่ว พ่อยายดิดแล้วสิโลเครือมันออกก็เลยว่าสิเอามาตำกินแลงนี่ล่ะ
โอ้ บักทั่ววะติ
จ้า
ขอแน่
ขอ เฮ้ยยายอันนี้จะแม่นมาขอ
เอื้อยว่าสิเอาไปตำกินกับปิ้งปลามื้อแลง เนาะ
โอ้ย เหลือกำเดียวแม่
ขอแน่ ขอซา
เหลือกำเดียว
กำเดียวก็เอา
โอ้ย
อยากแห้ง
เอาอยากอะไรกะเอาไปตามมาซะ
อุ้ยขอบใจหลายๆเด้อจำปี งามอีกแล้ว งามคัก ขออีกนะเด้อสลัดน้ำนี่
โลด พี่อุ้มว่างบ่
เป็นหยัง
ไปขุดมันน้ำข่อยปะอยู่สวน
ขุดมันวะติ
จ้า
อุ้ย เอ้ยมีธุระแหมมื้อนี้น่ะ ยากคัก เวียกหลายหลาย แต่ว่าเอ้ยก็อยากไปนำอยู่เด้
คันเวียกหลายแม่นบ่บ่ต้องไปก็ได้ เดี๋ยวข่อยไปขุดเอง ยืมจักรยานแหน่
เอ้ยสิปั่นไปธุระอยู่ ไปขุดมันให้ได้หลายๆเด้อ
จ้า บัดยามชวนไปนะบ่อยากไปนำเฮา บัดยามเฮาขุดกลับมานั่นสิมาขอเฮาอีกหึ เอ คันขุดมันแล้วค้อนเข้าบ้าน พี่อุ้มสิบ่ขออีกบ่น้อบาดนี้
ลูกพี่ดิด มื้อนั้นเห็นเจ้าโทรศัพท์คุยผู้สาวจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋า ตกลงเขามาเกี่ยวเขาซอยเจ้าอยู่บ่
บ่
เอ้าเป็นหยัง
ผัวมันบ่ให้มา
ว้าย
เอาอีนี่แม่งมันเที่ยวอยู่เบิดมือแท้
เออข่อยก็ว่าอยู่
โอ้ย
จำปี มาละบอ ได้หลายบอ
ได้อยู่จ้า
เมื่อยบ่น้อ
บ่ปานใดเด้
ขอแน่
ได้จ้า
อุ้ยจะแม่นใจประเสริฐแท้น้ออีหล่าเอ้ยใจดีคักเอ้ยขอย่ามใดก็ได้ย่ามนั่นบ่เคยขี้ถี่นำเอ้ยจักเทื่อ
บ่เป็นหยังดอกจ้าคนบ้านเดียวกันฮักกันแพงกันซั่นตัว
ใสๆเอามาเบิ่งดู
เอา กล้าขอกล้าให้วะ
โอ้ ปาด หนักแบบนี้ต้องได้หัวใหญ่แน่นอนเลย เอ้ยเบิ่งกันเด้อ เว้ย มาหน่อย
เอื้ สามโตพุ่นน่ะ เห็นว่าเจ้ามักหมาเนาะ อีแดงมันออกลูกอยู่สวนพุ่นเป็น10
คืนได้บ่
บ่ ขอคือขอ ให้คือให้ยืมคือยืมขอแล้วบ่รับคืนเอาไปเลี้ยงเลยเจ้า
ตายกู